ค่ะ เป็นจ้างงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ชื่อนางสาวจันทนาอักษรกลาง ดูแลเกษตรกร นายสมศักดิ์จันทองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมสมศักดิ์จันทองครับเป็นเกษตรกรอยู่หมู่แปด
ค่ะ
วัดน้ำเค็มครับ
ค่ะ ช่วงโครงการความลึกเท่าไหร่คะ
บ่อห้าเมตรครับลึกห้าเมตร
แล้ว
ปล่อยปลาปล่อยอะไรอะไร
ปล่อยปลาหรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับเพราะยังรอพันธุ์ปลาอยู่
มีปลา ค่ะ รอปัจจัยสนับสนุนนี้ปลูกอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ขอบบ่อก็ปลูกมะพร้าวกับกล้วย
ค่ะ
แล้วก็ปลูกข้าว แล้วปลูกมะพร้าวไว้ แล้วจะพาไปดู
ค่ะ
พืชผักสวนครัว
ค่ะ
ที่ปลูกไว้กิน
ค่ะ
ผักสวนครัวมีฟักทอง
ค่ะ
แล้วก็มีบวบ
ค่ะ
ข้าวโพด ถั่วฝักยาว อันนี้ก็คือข่าตะไคร้
แล้ว ค่ะ แบบผสมผสานเนาะ
ครับ
แล้วตรงนู้นก็เป็นหญ้าสำหรับเลี้ยงวัว
หญ้าเลี้ยงสัตว์ มาดูพวกของ
อุ้ยลูกอย่างใหญ่เลย การมาถ่ายฟักทองแล้ว
เนี่ยมีลูกบวบ
เนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลย
เออไม่กินค่ะ
ทองก็มีบวบก็มีครับ
เออบวบก็มา
บวบอันนู้นก็ใหญ่
โชว์เลยค่ะ
ตอนนี้ฝนตกบ่อยมันเหลืองแล้วมันจะตาย
โอเคหนึ่งสอง
ข้าวพันธุ์อะไรคะ
อันนี้คือข้าวมะลิสุรินทร์
ค่ะ
ครับ อัน
อ๋อ
พื้นที่
นี้ห้า
มะลิ
นะคะ
ไร่
สลินปฏิดา
พื้นที่ห้าไร่
ครับ
ปาลิปทุม
รวมกับแปลงที่อยู่ในโครงการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็ ทางพัฒนาที่ดินได้ได้
แจก
แจกมาคือกากน้ำตาลสองกิโล ถังน้ำหนึ่งลูกแล้วก็
ปอเทือง
เม็ดปอเทืองหนึ่งถุง
ก็
เพื่อจะทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ตอนนี้กำลังหาวัสดุอยู่ กำลังจะเตรียมการอยู่ครับ งัวเนื้อสิบหกตัวงัวพันธุ์ผสม
ค่ะ
อันนี้กำลัง ให้กินหญ้าอยู่ ครับอันนี้เลี้ยงแพะไว้ เก้าตัว กับไก่พันไข่เจ็ดตัว ในเล้า
ไปดูไก่กัน
อันนี้ไก่พันไข่ครับที่
ของโครงการ
ทาง
โครงการ
โครงการได้
แจก
แจกมา ตอนนี้ไข่อยู่
มี เริ่มไข่แล้วใช่ไหมคะ
วันละสองไข่สองสองฟอง
อ๋อ
มีตัวอย่างไข่ไหมอ๋อเก็บ
ไม่รู้ไก่เก่าไก่ไข่ไข่
เก็บไป
มี
ไม่สังเกต
แล้วเนาะ
ตอนนี้ยังไข่อยู่นะคะหรือว่ายังไม่ไข่
เก็บเก็บไข่ไปแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เก็บไปกินแล้ว
รวมกับไก่เก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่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 
มะพร้าวน้ำหอมบ้านตะแกะน่ะต้นเตี้ยๆเขาเอามาเอามาต้นเตี้ยๆเดินมาสูง
อืม ค่ะ
ของบ้าน
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เกษตรกรมากเลยนะคะที่เอ่อให้ความรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ